13เนี่ยจะขายดีนะครับ อันนี้คัน spin เอ้ยคัน bait คัน bait นะครับก็จะได้เป็นไกด์วนด้วย ไกด์วนก็ดีครับ ช่วยรับน้ำหนักได้ดี เวลามันลูดไปกับตัว blank คันนะครับ เล่นปลาใหญ่ได้สบายๆนะ ไกด์วนทำให้สายไม่พันกันนะครับ ตัว release ก็จะเป็นลายคาร์บอนด้วยแต่งสวยมาก jig นะครับ Move Jigging จากทาง SNS นะครับ คัน jig ราคาถูกประหยัดนะครับ และเป็นแบรนด์ดังอย่าง SNS ด้วย ตัวนี้นะครับเป็นคัน jig ท่อนเดียวนะครับ มี bait และก็ spin นะครับ มี weight 13 แล้วก็ 24 นะครับเอาไว้ jig ทะเลนะครับ คัน spin ก็จะหน้าตาประมาณนี้เบาๆเลยท้ายยาวๆนะครับ เป็นลายแบบคาร์บอนด้วยแบบนี้ลายเอคอร์สนะครับ ตัวท้ายก็จะเป็นยาง EVA วางกระแทกได้ไม่เป็นรอยนะครับเหน็บไว้กำลังดีเลย องศากำลังดีนะครับ กับคัน spin นะตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น weight เท่าไหร่เอ่ย24 24สำหรับเหยื่อประมาณ 100 นะครับ ถึง 250 กรัม ถ้าเป็น 13 ก็สำหรับเหยื่อ 60 กรัม ถึง 150 กรัมนะครับ 13เนี่ยจะขายดีนะครับ อันนี้คัน spin เอ้ยคัน bait คัน bait นะครับก็จะได้เป็นไกด์วนด้วย ไกด์วนก็ดีครับ ช่วยรับน้ำหนักได้ดี เวลามันลูดไปกับตัว blank คันนะครับ เล่นปลาใหญ่ได้สบายๆนะ ไกด์วนทำให้สายไม่พันกันนะครับ ตัว release ก็จะเป็นลายคาร์บอนด้วย แต่งสวยมาก
Wow.
ราคาไม่แพงครับ ถ้าเป็นตัว 13 อยู่ 1,250 นะครับ เป็นตัว 24 จะแพงกว่า 40 บาทนะครับ 1,290 ใครอยากได้จะได้ในตะกร้าครับ กับคัน jigging คุณภาพดีนะครับ จาก SNS ครับ ขอบคุณครับ